เพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านรับทราบว่าการเมืองระหว่างประเทศไม่ได้เป็นเรื่องของ absolute นะว่าคิดว่าขัดแย้งกันแล้วก็ไม่ต้องคบไม่ต้องพูดคุยกันไม่ต้องทำอะไรระหว่างกันมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น นะครับมัน มีอยู่ตลอดเวลาที่ ความพยายามที่สร้างสรรค์มันก็เกิดขึ้นคู่ขนานกันไปนะกับความขัดแย้งท่านเคยได้ยิน ยุคก่อนๆไหมครับที่พูดถึง fight fight talk talk คือต่อสู้กันไปยิงกัน มนุษย์หรือว่า คนทหารของทั้งสองฝ่ายก็ล้มตายกันแต่ขณะเดียวกันก็พยายามคุยกันอยู่ตลอดเวลา ชั้นใดชั้นนั้นนะครับด้านการต่างประเทศ ไทยเนี่ยณวันนี้เนี่ยเกือบจะเรียกว่าเป็นผู้ที่หลายประเทศมาขอให้เราช่วย นะ ผู้แทนพิเศษของ ยู เอ็น เอส จี เบอร์เกเนอร์ แต่ก็พ้นไปแล้วและคนใหม่กำลังเข้ามาเนี่ยนะฮะก็มาขอให้เรา นะเป็นตัวกลางนะอยู่ในเกือบจะทุกเรื่อง นะอันนี้คือเบอร์เกเนอร์ผู้แทนของสหรัฐอเมริกาเดินทางเข้ามานะแล้วเป็นข่าวว่าไปสิงคโปร์ไปอะไรต่ออะไรแต่มาประเทศไทยมาคุยกันเราก็ไม่ให้ข่าวนะแต่ก็มาขอให้เราช่วย นะครับ แม้กระทั่งเพื่อนอาเซียนนะครับผมก็อยากจะอ่านให้ท่านฟังนะฮะจากวันที่สิบสี่เนี่ย นะฮะ เขาแต่นี่เป็นภาษาอังกฤษนะท่านโทษ ก็พยายามจะแปลนะครับว่า I would even support นะฮะก็แปลว่าฉันเนี่ย ยิ่งต้องการสนับสนุนประเทศไทยให้เป็น for a leading role เป็นผู้นำนะฮะ ทางด้าน humanitarian assistance coordination ของการประสาน ทางด้านนี้นะฮะ along with our อาฮา Center นะคือให้ทำหน้าที่เป็นเสมือนหนึ่งผู้นำของอาเซียน ในเรื่องนี้กับเมียนมาอันนี้เพิ่งเขียนมาสดๆร้อนไม่นานหลังจากที่เรากลับมาแล้วนะแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เราต้องมามาพูดมาพรรณนาเปิดเผย การพูดคุยกับเมียนมาครั้งนี้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะ humanitarian เขา เห็นด้วย ในหลักการนะที่จะร่วมมือกับอาเซียนและกับนานาชาติ international communities นะเพื่อจะดูแลปัญหาทุกสุขของประชาชน นะเพราะฉะนั้นมันจะมีอะไรหลายอย่างตามมาและสิ่งที่ได้คุยกับ เมียนมาในแง่ของความเห็นชอบในหลักการนั้นเราก็ได้เอาไปพูดคุยกับประเทศตะวันตกหลายประเทศทุกคน happy นะและอยากมีส่วนร่วม นะคุณอยากจะเรียนท่านอย่างนี้นะเพราะถ้าถ้าท่านนั่ง แต่ขออภัยที่ไม่สามารถจะมาพูดอะไรมากนะเพราะการต่างประเทศมันเป็นความละเอียดอ่อนนะเราไม่สามารถจะเอาทุกเรื่องมาวางบนโต๊ะแล้วก็เอามาเป่าประกาศเราและโดยเฉพาะยิ่งเราไม่เคยเป็น มนุษย์พันธุ์หิวแสงที่กตนะทำอะไรไว้มากมายแต่ไม่เคยออกมาเป็นข่าวแต่เราทำให้เพื่อให้เกิดประโยชน์ที่เป็นจริงนะที่ สัมผัสได้กับประชาชนให้กับประเทศชาตินะครับเพราะฉะนั้น ขอขอให้ท่านนัดวันเนี่ยผมอยากจะไป จับเข่าคุยกับท่านนะฮะให้ท่านได้รับรู้เรื่องของการต่างประเทศอีกหลายมุมที่ท่านอาจจะไม่ทราบนะฮะแต่ว่า ในในสถานที่เช่นนี้เนี่ยก็คงพูดได้เพียงช่วงเวลาที่ จำกัดนี่ก็ไม่ได้เพียงรายเดียวนะฮะที่ตอบ เรื่องของท่าทีของอาเซียนเพื่อนอาเซียนอีกหลายคนเขาเขียนมานะและให้การสนับสนุน นะเพราะฉะนั้นแต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต้องออกข่าวเพราะไม่มีความจำเป็นต้องออกข่าวเพราะว่าเรากำลังเดินเรื่องที่เป็นประโยชน์นะก็ก็อยากจะกล่าวเช่นนั้นแต่เรารู้ว่าการคืนอำนาจหรือการปรองดองเพื่อจะให้มีอำนาจร่วมกันนะมันเป็นไปได้ ซึ่งมันจะต้องใช้เวลาก็คือพูดจากันนะเพราะฉะนั้นท่าทีของไทย นะในทันทีเลย นะเราเห็นเลยว่าไอ้ที่ไปเรียกร้องทันทีคืนอำนาจทันทีไม่มีที่ไหนเกิดขึ้นในโลกนี้ในประวัติศาสตร์แต่ถ้าหาก พยายามหาช่องทางพูดคุยกันกับ stakeholders ผู้มีผลประโยชน์ร่วมกันทั้งหมดนะฮะ มันมีโอกาสที่จะคืนอำนาจกันหรือปรองดองแบ่งสรรอำนาจกันนั่นคือท่าทีของไทยและเป็นท่าทีเราเดินอยู่และหลายหลายประเทศก็เข้าใจนะเขายังพูดเลยว่ามันมีในโลกแห่งความเป็นจริงนะทางด้านต่างประเทศมันมี bad cops and good cop นะฮะ เราก็บอกว่าแล้วแต่อยู่จะคิดว่าเราเราเล่นบทบทไหนนะแต่เขาก็ เขาก็เห็นว่าเราเล่นบท good cop เขาไปตอบเป็นคนตอบมาให้ทันทีนะครับอ่าโอเค อ่า อันนั้นเป็นเป็นเรื่องของคำตอบต่อคำถามของท่านนะฮะในแง่ของ มุมมองของประเทศไทยเพราะเรา เป็นประเทศที่มี สองพันสี่ร้อย หนึ่ง กิโลเมตร ประเทศอินโดนีเซียประเทศใหญ่ที่สุดในอาเซียนเนี่ยเขาไม่มีอะไรติดต่อกับ เมียนมาเลย นะเพราะฉะนั้นเขาจะเดินท่าทีอย่างไรก็ได้มาเลเซียก็เช่นกันไม่มีชายแดนติดต่อ นะครับฟิลิปปินส์ก็ไม่มีชายแดนติดต่อเพราะฉะนั้นผลประโยชน์มันต่างกันการรับรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างเมียนมากับประเทศต่างๆในอาเซียนโดยเฉพาะเขาและเรามันก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้การเดิน เส้นทางของการต่างประเทศกับปัญหาเมียนมาจึงต้องออกมาในลักษณะนี้